สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระ ชาแนล นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับคือวันนี้นะฮะจะมาตัดผมทรงอันเดอร์คัทนะครับอันเดอร์คัทเปิดข้างนะครับเปิดข้างสูงเหมือนเดิมนะฮะเปิดข้างสูงอันเดอร์คัทนะฮะ แล้วก็ ด้านบนไม่เอาออกนะพี่ๆนะด้านบนลูกค้าไม่เอาออกนะครับก็ปล่อยยาวนะฮะ ก็ด้านหลังก็ ขึ้นไปตรงๆนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ งวดที่แล้วน้องก็มาตัดนะฮะ งวดที่แล้วน้องก็มาตัดนะฮะ เดือนที่แล้วเนาะใช่ไหมคุณป้าเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วน้องก็มาตัดนะฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะพี่ๆนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาดูนะฮะ อันนี้นะครับอันจะเป็นเบอร์หนึ่งนะพี่ๆนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ ก็ใช้หวีใหญ่ตัวนี้นะฮะเก็บรายละเอียดไปเลยนะครับ เก็บขึ้นไปเลยนะฮะ ข้างบนไม่ต้องเอาออกนะข้างบนไม่ได้เอาออกนะพี่ๆนะ ก็ตัดเชือก ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนะแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็จะจับลูกค้าหมุน180องศานะฮะ360องศา <laughs> หมุนรอบเลยนะพี่ๆนะหมุนรอบเลยให้ดูรอบรอบเลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวขออนุญาต นะฮะหมุนรอบๆเลยนะฮะให้ดูเนาะ หัวนี้เป็นหัวสุดท้ายนะพี่ๆนะก่อนที่จะปิดร้านเนาะ ก่อนที่จะปิดร้านนะ ตอนนี้ก็2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่มเนาะ2 ทุ่มเสร็จพอดีนะฮะ <coughs> ก็หัวนี้ก็จะเสร็จประมาณ2 ทุ่มนะฮะ ที่ร้านก็ปกติแล้วก็ปิดทุ่มครึ่งน้องฟีฟ่านะครับที่เข้ามาเสริมหล่อนะครับ ฟีฟ่า เราก็จะเก็บรายละเอียดนะพี่ๆนะเก็บรายละเอียดไปด้วยนะครับ อันนี้เทคนิคแต่ละช่างก็ไม่เหมือนกันการตัดผมก็ไม่เหมือนกันนะพี่ๆนะ ต้องบอกก่อนนะครับการตัดผมแต่ละช่างแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับสไตล์ใครสไตล์มันนะฮะ การถูกสอนมาก็เหมือนกันแต่ว่าเราต้องทำสไตล์ของเรานะฮะเราต้องมีสไตล์ของเรานะฮะ เราต้องเป็นสไตล์ของเรานะครับ ของพรก็จะเป็นไลฟ์สไตล์นะครับเป็นไลฟ์สไตล์นะฮะไลฟ์สไตล์ซาลอนนะครับ พรนะครับพรพระไลฟ์สไตล์ซาลอนนะฮะ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะพี่นะ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นการที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่เราจะกันนะพี่ๆนะเราจะกันนะทีนี้นะ ผมจะใช้ปัตตาเลี่ยนนะพี่ๆนะปัตตาเลี่ยนตัวเล็กของเรานี้นะฮะไว้กันขอบนะครับ โอเคเราก็จะกันตามลายผมเลยนะครับ เราจะไม่กันเข้าไปข้างในลึกนะฮะ นี่นะฮะเราจะตามขอบผมเลยนะฮะ ตามลายผมนะฮะ เราจะกันตามลายผมนะครับ เห็นไหมพอมันกันแล้วมันจะสวยพี่ๆจ๋ามันพอมันกันพอกันแล้วเนาะพอเรากันขอบแล้วมันจะสวยพี่ๆมาดูใกล้ๆนะฮะมาดูใกล้ๆกันนะ ดูใกล้ๆนะฮะเนี่ยอันนี้คือกันแล้วนะฮะมันจะสวยนะพี่ๆนะพอเรากันขอบแล้วมันจะสวยนะมันจะชัดนะฮะ มันจะชัดเนาะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง กั้นนะ ด้านบนเราก็ปล่อยนะฮะด้านหลังก็จะทำเป็นตัว U นะพี่ๆนะทำเป็นตัว U นะฮะ กันเป็นตัว U นะครับ นะฮะด้านหลังก็จะเป็นตัว U นะพี่ๆนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะพี่ๆนะทำเหมือนกันอีกเหมือนทำเหมือนฝั่งแรกนะฮะ มันทำเหมือนฝั่งแรกนะครับ แล้วก็กั้นนะฮะ ทรงผม อันเดอร์คัท นะฮะ เปิดข้าง อันเดอร์คัท นะพี่ๆนะเปิดข้าง อันเดอร์คัท นะฮะ เป็น คล้ายๆทรง แฟชั่นนะฮะเป็นทรงแฟชั่นนะพี่นะทรงแฟชั่นนะฮะ ทรงแฟชั่นนะฮะ ไม่ล้าสมัยมีแต่ทันสมัยนะพี่นะ ด้านหลังก็เป็นตัว U นะพี่ๆนะตัว U นะฮะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่ๆดูเนาะ เดี๋ยวฟังก็จะกันนะกันเอา ขนอ่อนออกนะฮะ <coughs> อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆนะเสร็จเรียบร้อยคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมด้านบนเราคือด้านข้างนี้คือเราปล่อยเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าไม่ได้ต้องการที่จะเอาออกนะฮะ เราก็จะปล่อยมาเลยนะฮะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นเซอร์นะฮะเป็นเซอร์นะฮะสไตล์แฟชั่นนะพี่ๆนะ ใช่ไหม เนี่ยจะเป็นแบบนี้สวยๆเท่ๆนะฮะ ผมทรงนี้ก็จะเป็นสไตล์ของเขานะพี่นะสไตล์แฟชั่นนะ เป็นทรง อันเดอร์คัท นะพี่ๆนะทรง อันเดอร์คัท นะฮะ ทรง อันเดอร์คัท นะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับฝากกดแชร์นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับกดกระดิ่งดำไว้นะครับจะได้แจ้งเตือนถ้ามีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับผมโอเคพี่ๆจ๋าคลิปนี้พรก็ขอยุติไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะโอเคบ๊ายบายนะครับผม